กระดิ่ง Ok. Ciao.
สวัสดีค่ะ จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ จ้าพี่น้อง มื้อนี้สุกัญญาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักสุกัญญาอยู่ในต่างแดนนะจ้าพี่น้อง ดูสิ มันก็เริ่มมีอากาศเย็นๆแล้วจ้า มันกำลังงาม มันอย่างสวยเด้อจ้าพี่น้อง พวกแถวเอเล่เลย ต้นตะไคร้สุกัญญา มื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาใส่วิตามินให้มันนะจ้า สุกัญญาออกจากโรงพยาบาลมานะจ้า หญ้าก็สิเริ่มฮกๆแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อันผักคะน้าสุกัญญา สุกัญญาก็สิเก็บก่อนให้ปุ๋ยมันนะจ้า พริกสุกัญญาก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ออกดอกแล้ว เดี๋ยวสุกัญญาก็จะให้ปุ๋ยมันสักหน่อย เผื่อมันจะได้กินนะคะ อันนี้โหระพา อันนี้มะระขี้นกสุกัญญาค่ะ ปีที่แล้วได้กินหลายอยู่จ้ะ ได้กินบ่น้อปีนี้เนาะจ้ะ <laughs> สะระแหน่ ทางนี้เขาจะเป็นต้นสูงๆจังซี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ต้นผักสะระแหน่ ดูคะน้าสุกัญญาสิ ตัดแล้วเห็นบ่จ้าพี่น้อง แตกออกมายอดอวบๆเลยจ้า ก่อนสุกัญญาสิให้วิตามินมัน สุกัญญาก็สิเก็บยอดคะน้าไปไว้ถ้ากินก่อนจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งสุกัญญาเก็บผักคะน้า <laughs> ได้ตั้งบักหลายจ้าพี่น้อง ประมาณครึ่งกิโลได้แล้วจ้านี่ บัดทีนี้เฮาก็สิมาผสมวิตามินเนาะจ้า ผักเฮาเนาะจ้า เฮาก็เขย่าก่อนจ้าพี่น้อง อันนี้สุกัญญาผสมไว้สารพัดฮอร์โมนแล้วนะจ้า
ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว และก็ฮอร์โมนสับปะรดค่ะ แล้วก็ผสมใส่นิดหน่อยนะจ้าพี่น้อง แล้วก็ผสมไปกับน้ำจ้า ถ้าใส่หลายมันก็สิไหม้ตายจ้า บ่ได้กินจ้อย <laughs> จ้าพี่น้องจ้า ไปใส่กับสุกัญญาเลยค่ะพี่น้อง ใส่แล้วก็ใส่เสร็จแล้วก็ต้องเอาน้ำรดเด้อจ้าพี่น้อง บ่งั้นน่ะ ใบผักเฮามันสิแห้มนะจ้า มันสิไหม้ มันสิตายนะจ้า เพราะว่าถึงแม้นมันสิเป็นชีวภาพเฮาหมักเอง แต่ว่ามันก็แฮงๆเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสุกัญญาผสมเข้มข้นนะจ้า จ้าพี่น้องจ้า ปีกายนี่นะจ้า ทั้งบักพริกทั้งบักเขือเปาะสุกัญญางามงามจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้อง ดงผักชีสุกัญญาปลูกรอบสองแล้วจ้า เอาเม็ดมันหว่าน เม็ดรอบแรกมันแก่ สุกัญญาเอาหว่านไว้เกิดอีกจ้าพี่น้อง ใส่โรสมารีโนนะจ๊ะ คนอิตาลีเอิ้นโรสมารีโน บ้านเฮาก็เอิ้นโรสแมรี่นะจ๊ะ ให้มันงามจ้ะพี่น้อง
จุลินทรีย์ไข่ จุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะจ๊ะ แล้วเฮาก็เอาน้ำรดมันจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ใบมันไหม้ ใบมันแห้มนะจ๊ะ ให้มันน่ะได้ลงไปบำรุงดินนะจ๊ะ ให้รากมันได้ดูดซับนะจ๊ะ วิตามิน เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อมาเก็บสิงามเด้อจ้ะพี่น้อง
โดยเฉพาะผักคะน้าจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้แล้วตัดต้นออกเนาะจ้า แล้วก็แตกอยู่เนาะจ้า เก็บกินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ปลูกแล้วก็อย่าพากันถอนถิ่มนะจ้า ตัดยอดไปแล้วก็หดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขา แล้วเขาก็สิงามให้เฮาได้เก็บกินอยู่ตลอดปีตลอดชาติละจ้ะพี่น้อง บ้านเฮาก็ได้เนาะจ้า ขนาดอยู่นี่ สุกัญญาปลูกไว้ตั้งแต่พฤษภาจ้ะ จนปานนี้ยังบ่ทันตายอยู่จ้ะ ไปเที่ยวกลับมาก็ยังว่างามแตกให้กินคือเก่าจ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายง่ายแล้วก็ดูแลง่ายจ้ะ ผักคะน้านะจ้ะ
กินไม้หน้า
จ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตาม Sukanya นะคะ มื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้า สวัสดีค่ะ Ciao, ciao, ciao.